อีกบ่
คิดว่า โอ้มันเตะได้ทายมาท่านเหลียวอยู่น่ะเขาเหลียวตอนไหนนี่ มึงเส้นไปสัญญาณ ถ่ายยังผู้ถ่ายสิงถ่ายรูป อ้าท่านเหลียวติ
จะจบ
อ๋อโดนเลย อะไร
พี่ปาง
รับรองอะไรไปเส้นสัญญาอยู่ ผมเนี่ยไม่ได้เส้นแต่ว่าไปเส้น
อันอันหนึ่ง นี่เขาขอเพลงนี้
จะ โอ้คนดูขึ้นอีกแล้ว
แค่เห็นแค่หลังแค่ได้ยินเสียงแค่เห็นแค่หลังนะ
แค่ได้ยินเสียง ใช่ค่ะทุกคน
ถ้าถ้าถึงสามร้อยผมจะเอาหูข้างซ้ายของธนดลมาให้ดู
ไอ้นั่นมัน ไม่ใช่กะเพราไง
สามร้อยเราจะเอาหูข้างซ้ายของพี่นุกธนดลนะคะ
นี่ไงอยู่ไหน
<laughs>
จาน
ครับ
ขอเสียงหน่อย
อ๋อกะเพราไม่มี
กะเพราอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะหมดแล้วมั้ง
มันคือสิเบิร์ดแบบหาสิบห่อ
แปลว่าหยังน้ออ้ายกับ
ปลาเผาพี่ไม่กินเหรอ
เราไม่ไหว
อาการเปลี่ยนไปหลาย
เดี๋ยวมีไม่ครัว
อย่าง
อุ้ยสามร้อยอีดีวะ
บ่จะบ่หายแต่อ้ายหัน คือเป็นหลายต่างแท้น้อ
สวยแล้วสวยแล้วเอาหูข้างซ้ายมาให้ดูยังไงเนี่ย
กะจักมันยุ่งกะจักมันยากอิหยังแน่ แต่บ่แคร์กันคือเก่าเลยเนาะ
ผมขอโทษ
คิดหลายอยู่เด้ฮู้บ่ จักอ้ายเป็นอิหยัง บอกกันแน่เด้
สามร้อยแล้ว
ถ้าสิแท้น้อง อย่าเชือดนิ่มๆอย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง
<laughs> โอ้ยใครมันจะคิดมาถึงเนาะ ไม่ใช่แล้ว
บอกกันแน่ติถ้าอ้ายสิหนีไกลทางอย่าสิลอยแล้วก็หา
โอ้ยตาย คิดยากเลยบัดนี้
ให้นางเป็นผู้แพ้ ทำตามสัญญา
เข้ามาดูหูซ้าย เฮ้ยนุกเอ้ยนุกเอ้ยมาซอยชีวิต
ทุกคนเข้ามาเพื่อเข้ามาดูหูข้างซ้ายพี่นุกธนดลนะคะ
เอ้ย
ฮักแท้เดเดอ้าย
เดี๋ยวเราไปก่อน <laughs> นุก
ฝากดวงใจกับอ้ายนั้น
นุกเข้าห้องนะครับ
นานเพราะเชื่อเพราะหวังกับคำฮักกัน
โอ้ ยบาปซะเนาะบาปเนี่ย
ผู้ใดมาปั่น บอกแค่ ก็คิดว่าแม่นก็คิดว่าคักคือดีดี แต่มื้อนี้อ้ายคือเปลี่ยนคักแท้ ช่วยบอกให้น้องฮู้แหน่สถานะน้องคืออิหยัง
สี่ร้อยแล้ว <laughs>
ห้าร้อยให้อะไรคะ
<clears throat>
บอกกันแน่เด้ถ้าสิแท้น้องทิมอย่าเชือดนิ่มๆอย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง บอกกันแน่ติถ้าอายสิหนีไกลทางอย่าสิลอยแล้วก็ห่าง
หูหูหู
หาทางสิแท้น้อง
โอ้ย
ห้าร้อยให้อะไรคะ เจอดีว่าขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนกไปไปคุยงานแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวพี่นุ๊กมานะคะทุกคนรอก่อนนะคะห้าร้อยแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนกต้องเดินผ่านมานี่เพื่อมาเล่นเกมอยู่แล้ว โอ้ยซวยเรือห้าร้อยไปแล้วปะเนี่ย ตายแล้วผมพูดอะไรออกไป
เดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวมา สิถอยจากใจ
ถอยจากใจ
มีมองไม่คอยคอ โอ้ ยสิแท้น้องให้บอกแน่
ห้าร้อยแล้วไง
บอกกันแน่เด้ถ้าสิแท้น้องทิมอย่าเชือดนิ่มๆอย่าทิมให้เจ็บย้อนหลัง
เฮ้ย ใจบดี
บอกกันแน่ติถ้าอายสิหนีใกล้ทางอย่าสิลอยแล้วก็ห่าง ให้นั่งเป็นผู้แพ้
ไปก่อนอ๋อไปเซ็นสัญญาอยู่ครับ
โอ้โห สิแท้น้องให้บอกแน่ เราหมดนะครับขอบคุณนะครับหกร้อยแล้ว
หกร้อย
รับผิดชอบเลยรับผิดชอบเลย
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องมาก่อนคือ
วันนี้ไม่มีใครเลยนะคะ
คือไปไปยังไปยังอยู่ในขั้นตอนของการเซ็นสัญญาอยู่แต่ทีนี้นุกนุกก็เลยเข้าไปตามไป ก็ไม่รู้ว่าออกมาตอนไหน ก็โอ้ตายแล้วหกร้อย
เจสัน
บาปซะเนาะ
อย่าถ่ายเอฟซี
อย่าโอ้ยอย่าให้อย่าให้ผมบาปเด้อผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูผมไหม ผม รู้แล้วว่าความเป็นนุกอะมันมันอะไรที่แบบ
โอ้ยจะเจ็ดร้อยแล้ว
อ่า สิเจ็ดร้อยแล้ว นุกไปหาปลาอยู่ นุกไปหาปลาอยู่ปลายังเซ็นสัญญาไม่เสร็จ
ตอนนี้ไม่มีใครเลยนะคะตรงนี้เขาไปเซ็นสัญญากันหมดเลยนะคะ
อ่าใช่เขาเซ็นสัญญากันอยู่อ๋อชื่อในใจเป็นไหมล่ะ
เราไม่
เอาเอาเพลง อะไรนะ อันนี้ได้ไหม พี่พี่ร้องร้องเมื่อวาน
เอาเพลงอะไรแทนจืนไหนใจได้คะน้องใจร้องจืนไหนใจไม่เป็น
ไอ้อันนี้อันนี้ พี่หัดร้องร้องเมื่อวานพี่ร้องไม่จบ เป็นไหมเนี่ย
เออได้อยู่
เดี๋ยวร้องเพลงรอนะครับ
ต้องเพลงรอนะคะ
<coughs> ฟังเพลงรอฟังเพลงรอ
เดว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 
เจ็ดสองสาม หกร้อยเจ็ดร้อย อ้ายฮักเจ้า
ยัง
อีหลี เอ้ายังไม่ถึง <laughs> ระแวงอยู่ระแวงอยู่
เขารีบค่ะทุกคน
กลัวกลัวนุกไม่มาไง อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
อยาก ก็ฮักคือกันละเนาะ คันน้องบ่ฮัก
จากใจแฟนเก่า
คงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้า แบ่งชนแบ่งเผ่า คนคือกัน
คันเว้าจั่งซั้นก็ให้ยืนยันได้บ่น้อนาง
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยัง
เอ็นดูอาจารย์เด
เว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
หอมแก้มอ้ายได้บ่
เอ้ยกะอายคนเนาะ ไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกัน แค่อ้ายให้หอมยังเฮ็ดบ่ได้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อ้ายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อ้ายคนต่ำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ย้านความตาย
จั่งแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้ น้องก็ฮักอ้าย ยอมตายนำพี่
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอ้ายเว้าจากใจ
อิหยังนะบ่ชัดเว้าใหม่ เรวัตฮักไผเว้าใหม่เดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้อ อ้ายฮักผู้สาว
ลูกสาวเหรอคะไม่ใช่ลูกสาวค่ะ
ฮะ
เขาถามลูกสาวเหรอ
<laughs> โอ๊ยผมยังไม่แก่ขนาดนั้น ผู้บ่าวเลย
ผู้บ่าวลีลาวดีชื่อเรวตา
<laughs> ลูกสาวว่าซั่น
ลั่นเลยอะ
ลูกสาว
ลูกสาว
ผมโอ้ยผมยัง
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับโอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งโกรธผมเด้อ ขอบคุณกล่องของขวัญด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ เสียงละมุนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เท่าที่ฟ้าเปิดให้ ของต่ายใช่ไหม
ร้องไม่เป็นค่ะ
สิหอมก็ได
ก็ได้
้
แต่อ้ายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อ้ายคนต่ำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ย้านความตาย
จั่งแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้
คนในช่องแชท
น้องก็ฮักอ้ายยอมตายนำพี่
อ้ายฮักเจ้าอีหลี
อาจารย์จะหาแฟนก่อนไหม
ลีลาวดี ฮะ
หาแฟนก่อนไหมเขาว่า อีหยังนะ
<laughs> ป๊าด
ว่าชัดเว้าไหม
แรงอ่ะ
เรวัดหักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้อ อ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่
บอกว่า
ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อเรวตา น้องพอใจใช่เปล่าคะใช่ครับน้องใจเอง
ใช่ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวฟัง ฟังเพลงรอนะครับ ไม่รู้ว่าตอนไหนเหมือนกันนะครับ ท
น้องสาวผัดไทย
หอมแก้มอายได้บ่
า
เมื่อกี้เขาขออันอะไรนะ
เอามาท่านบอกจบแล้ว
สังทองรจนาร้องได้ไหม
ได้
เอาเลย
ตั้งใจร้องได้ไหมอะ
ได้อยู่ใจซึมซับมาจากพี่ผัดไทย สวัสดีครับทุกคนเข้ามารอพี่นุกธนดลกันเหรอคะ
เขาเขาไม่ได้มาฟังเราร้องเพลงหรอก <laughs>
เขามารอไง เสียใจ อาจารย์นี่รออยู่นะเฮีย วาสัน
หวั่นไหวหรือเปล่า <laughs>
ใจมากๆขอบคุณครับ
<clears throat>
เขายังเซ็นสัญญากับไม่เซ็นก่อน
คนในช่องแชทร้องไม่เป็นครับ
พอใจ ปีนี้เดือนกรกฎาคมน้องใจสิบสี่ครับ ตอนนี้สิบสามอยู่เด้อ
มางามเอ้า
ยัง <laughs>
<laughs> มางามแท้ล่ะนางฟ้าก็บ่ท้อ มีแฟนแล้วบ่ น้อน้องรจนา
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอ้ายก็บ่ว่า ปะมาอ้ายก็สิเอา
เว้าจังสิดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ให้งอป่าบ้าใบก็ใจเดียวนะ
อ้ายทั้งหล่อ มีพร้อมทรัพย์พู้นเดะ
ข้าวพี่ชามอยู่ไหนคะ
ทรัพย์สินเงินตราที่ อ้าวเหลือห่อนี้
ต่อให้อายเป็นแถวหน้
เหลือห่อหนึ่ง
โอเคค่ะร้องเอง
า ก็สิฮักผัวน้องคนเดียว
เงาะป่าบ้าใบ ยังไงจะมาสู่อ้าย
แพ้เพียงร่างกาย
ขอบคุณดอกกุหลาบนะขอบคุณครับ
หัวใจไม่แพ้หรอกนะ
อ้ายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
อืม ขอบคุณครับ ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู
ขู่รึ
ไม่โค
<chuckles>
ลองดูถ้าพี่อยากรู
ห้อมหน่อยจะต่อยให้ดู <laughs>
จะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไป
เหมือนกดดันนะ
เลย
ใช่ ก็เลยไม่เป็นอันร้องเพลงเลย ร้องไปก็ระแวงไป มันจะมี
ใช่ไหม
มันจะมีอะไรโยนมาแถวนี้หรือเปล่า
สภาพบุกค่าย น่ากลัว
แต่ว่ารถทัวร์ไม่ต้องมานะ ไม่มีที่จอดแล้วนะครับ
<laughs> ตอนนี้เราเต็มแล้วค่ะ
รถรถไม่มีที่จอดรถทัวร์นะ ไม่ต้องมานะครับ ไม่ต้องมา <chuckles>
ปิดถนนขอบคุณค่ะของขวัญ
ขอบคุณของขวัญนะครับ
เนาะ
เงาะป่าบ้าใบ ยังไงจะมาสู่อ้าย
แพ้เพียงร่างกาย หัวใจไม่แพ้หรอกนะ
อ้ายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตา
มันจะหลุดห้าร้อยแล้ว
ย
ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู
ขู่หรือ
ไม่โค ลองดูถ้าพี่อยากรู
ห้อมหน่อย
จะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไป เลย
หัวงู อ่า ลงมาสี่ร้อยแล้ว สบายใจ
สบายใจ เมื่อกี้กดดันมาก
<laughs>
ไลฟ์สดสอนวิธีร้องเพลงเนี่ยไอ
ฮะ
ไลฟ์สดสอนวิธีร้องเพลง
สอนร้องเพลงเหรอ <coughs>
อ้าปากแล้วก็ทำตามเมโลดี้นะคะ ร้องตามเนื้อเพลงได้เลยค่ะ
เฮ้อโอเค เสียงเพราะมากเลยค่ะ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สมกับเป็นอาจารย์ดีจริง โอ้ ไม่ขนาดนั้นครับ ผมก็ ต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับ ผมก็ร้องเพลงซ้อมทุกวัน เฮ้ย
พี่ไข่มาแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ย เจ้าหญิงไหม
น้องบอแม่นอะไรคะ
ใช่เจ้าหญิงไหม
น้องบอกแม่เจ้าหญิง
น้องบอแม่นเจ้าหญิงแค่ผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่งเอ๊ะ
โอ้ย อุตอุตส่าห์ชงให้ อ่ะ หูข้างซ้ายนกยังไม่มาก็ดูตาคู่หนึ่งของน้องไข่มุกรอก่อนนะครับ
มาตาข้างตาข้างหนึ่งว่ะ
<laughs>
<laughs> มาแล้วนะคะ ตาข้างหนึ่งพี่ไข่นะคะ
อ่านด้วย
ค่ะ
เขาว่าอ่านด้วย อ่านอะไรอ่ะ
อ่าอะไรพิมพ์มาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
เอาเอามาใหม่อีกรอบนึงนะครับ บางทีมันมันดีเลย์นะครับ
ใช่แล้วค่ะรจนา
ก็พิมพ์ข้อความเดิมๆมาซ้ำๆเลยก็ได้นะครับ
ว่าจะไม่มาแล้วนะเนี่ยแต่ว่างานยังไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรหรอก
ต้องมา มาเถอะ
ไข่มุกเซ็นหรือยัง เซ็นหรือยัง
เซ็นหรือยัง
เซ็น
พี่แหนมตุ้มสวัสดีน้องเสร็จตั้งแต่
เอาเอาลูกทุ่งภาคกลางที่มันเป็น
ตั้งแต่ตอนเนี้ย
คู่มั่งก็ได้
หนูเสร็จตั้งแต่
หนุ่มนาข้าว
เสร็จตั้งแต่
เซ็นตั้งแต่
หนุ่มนาข้าวเหรอ
ปีหกสามเอ้ย
หกสามหกสอง
หกสองเหรอ
มันก็ถ้าเป็นสองปีก็หกสอง
สองปี มิถุนามิมิถุนาปีนี้สองปี
อ๋อเข้าหกสามหกสอง
ไข่มุกเสียงดี มาเอ้ย คันบ่ทันได้ร้องอันนี้เขาญ้องแล้วเขาญ้องไปท่าแล้วล่ะ
หกสาม ก็หกสอง
สวัสดีค่ะ
อ๋อ วูดดี้หนาวไหมครับ
คิดถึงจังเลย
มาแหมมาแหม
กระเป๋าใครน้องขออนุญาตเลือก
ไม่หนาวค่ะ หนาวอยู่
วูดดี้วูดดี้ขอนแก่นไม่หนาวมาก แต่ถ้าเขาไม่รักจะหนาวกว่านะ
โอ้ย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
พี่ดาวสวัสดีค่ะ
<coughs> บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ปั่นเหรอ น้องก็ทำนาเกลือ
คือดนตรีจั่งซี้
ขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกิน
ไม่หนาวไม่หนาว บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ อี <laughs>
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
เกือบไม่ได้ ถามเป็นคำถามเดียวใช่ไหม นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบ
อันวูดวูดดี้ บัญชีจริงหรืออันปลอมเนี่ย
พี่ที่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร แต่ว่าตอนนี้ก็พักไปก่อนนะ
แหม อย่ามาเว้าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
จะเอาล้อสิ
ไปขอพ่อจะว่าอย่างไร
น้องสุดแสนดีใจ
คือดนตรีคือเป็นค่อย
ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆโคตรต่ำ
ๆหนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง เฮ้ยลงมาสี่ร้อยแล้ว
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
อันนั้นชื่อเพลงอะไรขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ มันมีคาราโอเกะไหมเนี่ย
พี่บทยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
อืมอืม
ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ลั่นเลย
<laughs>
เก็บขยะ
เอ้ย
ตัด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 
เราร้องทับเสียง master ไปเลยก็ได้ <coughs> เออให้นานกว่าที่เคยเออทำไมคิดไม่ออกเพลงเนี้ย
นั่นสิ
อ่ะเอาหลังจากจบเพลงนี้นะครับ
พี่คิม
ขอบคุณครับอืมลงมาสี่ร้อยแล้วสบายใจ
สบายใจ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดนึง
บอกเธอได้เลยว่าเคยถอดใจ กับการตามหาใคร ที่ใครต้องการสักคน
แบบเหมือนพี่
มึน
อยู่นะ แต่พี่แกก็
อยู่กินกับความอ้างว้างรอยร้าวเต็มห้องใจหมน
เฉย
กว่าจะมีเหตุผล ให้คนบนฟ้าที่เธอ พอใจว่าวันเกิดให้หน่อยพี่ชื่ออะไรครับ
ให้รู้หัวใจ และการได้เจอ เส้นทางใจพลาไป
ๆอยากกินหมูทะ
พี่คิม
ฮะ
อยากกินหมูทะ
มันมีอันนั้นอยู่นี่อะไรนะ
ซ่อมแซมทุกรอยปวดร้าว
อะไรอ่ะ